คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็ครับกับกับครับกับกับครับกับกับสวัสดีเพื่อนด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยร่องโต๊ะซีนะ วันนี้ก็อยู่โบนัส อยู่ลา bonus time นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนๆพี่ๆน้องคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะเพื่อน ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลย ก็ สมัครยูทใหม่ก็เติมก็ฝากเข้าไป300ครั้งแรกก็จะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยนะเพื่อน ใครที่อยากตาม เกมแตกของ bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยอยากแตกแบบผมก็กดลิงก์เข้ามา วันนี้ก็จะมาเล่นเกมตลาดน้ำนะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีสูตรเกมใหม่วันนี้มีสูตรใหม่มาเล่นนะ สูตรใหม่ตลาดน้ำนะเอาทุนมาแค่53 บาทเท่านั้นเองทดลองไปก่อนเรื่อยๆแล้วเพื่อนๆมาเดี๋ยวก็ bet 1 สัก 10หมุนไปก่อน bet 1สัก 10หมุนไปก่อนแล้วเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยนะ เป็นไงแล้วจะเข้าหรือเปล่า โอ้โหเหี้ย พากูขายหน้าไหมนี่ พากูขายหน้าไหมฮัลโหลฮัลโหลใหม่เวลแล้วดอกนี้ยังไงสวยงามมา ผักไม่มาไหวเฮีย เธอมาจับมือฉันลา กระปะปัมปะปะปัมปะปะปัม อ๋อ เฮียไปสองก็ได้มาไปสองรีบหมุนไปเพื่อนโอเค โอเคอยู่เปล่า ไปสองรีบหมุนมาอย่าไปวันละน้องๆ โอเคอันนี้อะไรนะ สวยงามแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าเบ็ดสองกูขยื่นเบ็ดทีเดียวมันแตกเลยว่ะเอ้ยมาว่ะ โอ้แล้วเจดอกนี้ยังไงสวยงามราแบบแล้วปั๊บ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 36 บาท มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะดอกนี้ยังไงต่อแล้วจ้ะบึ้มเข้ามา สวยงามสู้ เฮียดอกนี้ ก็พอได้เรื่องอยู่นะนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น48 บาทนะเพื่อน ก็ สุดยอดอะสุดติ่งกระดิ่งแมวนะ ไอ้เหี้ยคือแบบว่าปังไม่ไหวละเอาวันละ <laughs> เธอ และเงียบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูต้องขึ้นไปเป็นสามใช่ไหมอยู่ ใช่ไหมอยู่เป็นสามต้องเตรียมบนไปก่อนว่าโอเค โอเค Are you ready ต่อแต่ เธอ เมื่อจำไม่รู้ใจฉันยังมีอยู่ กันเธอ แล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าแล้วจังหวะนี้ยังไงไม่มาแล้วเหลืออีกสอง ฮึบ โอ้โหเหลือแถวสุดท้ายกูขอไม่มองเพื่อน อ้าวเข้าฟรีโว้ยเข้าฟรีโว้ยพวกกูชอบซีโว พวกกูเต้นซีโวเอ้ยเฮ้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 ไอ้เหี้ย จะมาจะ สวยงามแล้วมานิ้วต่ออะไรไงต่อแสบต่อสวยงามพระลาแปดโอ้มาแล้วจ้า สวยงามไปแล้วน้องๆโอ้โหแล้วเงียบต่อได้ไงเราโอ้โห10 ต่อ 14 บาทได้หรอนี้เจเจโอ้พูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยเนาะน้องๆเอ้ยและดอกนี้ยังไงเหี้ยเบ็ดสามไม่ถึงร้อยนี่มึงแต่เบ็ดสามมึงแจกไม่ถึงร้อยนี่มึงเป็นอย่างเงอเฮีย คืออะไร ไอ้เฮียและเจต้องโอ้โหสวยงาม86 บาทนี้เย็ดแม่ไอ้อ้วดอนี่ ดอกนี่เป็นอะไรนะ100 บาทนี่100 บาทนี่100 บาทตัวนี้สวยงามเลยดอกสุดท้ายเนี่ยโอ้ตายโอ่งละเย็ดแม่มถึง125 บาทนะ โอ้เฮีย125 บาทเองเมื่อหนูเข้าฟรีไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยอะเข้าฟรีอย่างเงี้ยไม่ไหวนะ ก็คือแบบไอ้เหี้ยคือแบบเสียใจอะมากูลองปั่นเองแล้วหน่อยมา นั้นแล้วยังไงต่อสวยงามมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะน้องสวย มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องขยี้ขยี้ขยี้ มาแล้วจ้ะโอ้โห9 บาทอีกแล้วมาแล้วภาคดอกนี้ ง่วงเงินง่วงมาก ดอกนี้ได้99 บาทแล้วเป็นไงเป็นไง มาเงึกมางักมางักมาเงึกเนอะไอ้เหี้ย ก็พอได้เรื่องอยู่นะ กูขึ้น bet ละไอ้สัตว์กูขึ้น bet ละ กูขึ้น bet ละเป็น bet 5ละกัน ก็มา ขั้นตอนนี้แหละ30หมุน แล้วก็ เดี๋ยวมีสักเหลือสัก26หมุนอ่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดเทอร์โบนะเพื่อนต้องย้ำว่าต้องเปิดเทอร์โบนะเหลือ26หมุนนะต้องเปิดเทอร์โบนะเค22เอ้าเฮียต้อง4ไม่มีเหรอวะสวยงามมาแล้วจ้ะ มันมาแล้วดอกนี้เป็นไงทีละนิดทีละหน่อยก็สวยงาม654 บาท โอ้ดอกนี้เฮีย ดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้ไหลรัวๆไปเลยไหลรัวๆไปเลยน้อง677 บาทโอ้โหเป็นไงอะ bet อ่ะอุ้ยแล้วมาแล้วกูขึ้นไป bet 5ทีเดียวแม่งแตกเลยเพื่อนแม่งแตกไปเลยโอ้โหเป็นไงล่ะน้องๆพี่เป็นคนตายนะพี่เป็นคนรังประเมนอะไรเนอะนะ100 บาทนะดอกนี้โอ้โหเยี่ยแม่งมาเลยจ้ามันมาเลยจ้า ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำ18อูแล้ว45 บาท น้องๆหนูๆคนไหนที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ก็ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อ ตอนนี้กำไรก็มา 1,100 กว่าบาทแล้วเพื่อนเอาทุนมาแค่53 บาทเท่านั้นเอง เป็นไงอะ ได้เรื่องบ่ ได้เรื่องบ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับถามได้นะครับผมก็เลยบอกว่า กินข้าวยังครับอะไร ก็คือแบบ พ่อค้าเขาเดินผมเดินผ่านพ่อค้าพ่อค้าบอกว่า ถามได้นะครับผมก็ ผมก็ถามพ่อค้าทำอะไรครับพี่ ไอ้เหี้ยแม่งมองหน้าผมแบบตาเขียวเลยเพื่อน ไอ้สัตว์แล้วก็มีอยู่อีกร้านนึงแม่งบอกว่าลองได้นะครับผมก็เลยต่อยแม่งไปเลย ลองได้เหรอก็นี่ไงกูใส่ไปเลยหยอกเล่นหยอกเล่นเพื่อน หยอกเล่นนะ ผมไม่ชอบใช้ความรุนแรงนะเพื่อนคือผมไม่สู้คนนะโอเคผมเข้าใจผมเลยฮะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดอะไรผมก็ไม่ยอมเหมือนกันแล้วดอกนี้180 บาทแล้วเพื่อนๆโอ้โห ไหลอย่างนี้ไหลอย่างนี้ครับดังนั้นมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ เป็นไงล่ะใส่โอ่งเลยเป็นไงสุดยอดไปเลยลูกแม่ ไอ้เหี้ยดอกนี้ได้มา250 บาทเลยเพื่อน ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะน้องๆ ก็ กลุ่มโบนัสไทม์ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเพื่อนพี่ๆน้องคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลยนะ ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยว่ามาถึงก็ซื้อเลย แล้วก็ซื้อฟรีสปินไปสูตรเนี้ย สูตรนี้ไม่ต้องซื้อฟรีด้วยนะเพื่อนต้องเข้าใจด้วยนะซื้อฟรีเนี่ยของดีจริง แตกหนักเลยเพื่อนโอเคนะ ซื้อฟรีแตกหนักเพื่อนๆบอกให้ บอกเลยว่าแตกหนักจริงๆ เธอมาทำให้ฉันรักซื้อฟรี bet 3นะเพื่อนย้ำว่าซื้อฟรี bet 3เด้อโอ้ย สวยงามและ33 บาทดอกนี้เป็นไงล่ะ สวยงามและโอ้โหไหลเรื่อยๆอย่างนี้ไหลดีๆอย่างนี้เป็นไงอะ แค่ดีดนิ้วก็ได้แล้วมั้งเพื่อนแล้วดอกนี้ได้มา285 บาท โอ้โหเฮียมันสุดจังวะ แม่งสุดจังวะฮัลโหลและกำไรตอนนี้เหลือแต่กำไรที่จะได้นะมาแล้วเค และชมพู่21 บาทเฮีย มา72แล้วยังไงโอ้โหไม่ควรเลย72 บาทโอ้โหเฮียไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเหลือเลยจะหมุน2ได้2หมุนก็ได้ยังไงเจช่อง2มาลูกสวยงามเป็นไง14คูณ14เข้ามาแล้ว คูณ14เข้ามาแล้วจ้ะนังๆ ดอกสุดท้ายคูณ14เข้ามาคูณ15เข้ามาแล้วดอกนี้คูณ162 บาท174 บาทเพื่อนไม่ใช่12หมุนสุดท้ายก็คือว่าวเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ได้มา609 บาทเพื่อนได้กำไรมาเท่าไหร่ กำไรมาประมาณ600 700 800 900อ่ะตีได้ประมาณ600 บาทเพื่อนคือคุ้มอ่ะ bet 3มาเดี๋ยวผม bet 10ให้สัก เฮ้ย bet 20ดีกว่ามะ bet 20สักขอสัก10หมุนไปเพื่อน bet 10หมุนเสร็จปุ๊บผมเลิกเลยแบบปิดเทอร์โบนะเพื่อนเพราะสูตรนี้มันได้แล้วไง ก็ดูดิบวกมา 1,600 กว่าบาทแล้วเอาทุนมันแค่53 บาทเท่านั้นเองใช่ไหมเพื่อนใช่ไม่ใช่ดิ53 บาทเท่านั้นเอง ไอ้เหี้ยก็ และเงียบเลยและเงียบเลยสวยงามหู540 บาท โอ้โห เป็นไงอ่ะเพื่อนๆได้เรื่องเลย ไอ้เหี้ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันเพื่อนได้กำไรพอสมควรนะ 2,170 กว่าบาท เอาทุนมาแค่53 บาทเท่านั้นเองเพื่อน ใครที่อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ ย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ และก็ยังมีเพื่อนพี่ๆน้องคอยแชร์เกมแตกลงในกลุ่มเยอะแยะมากมายหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกของใต้เลยนะเพื่อนๆวันนี้บักแอปส้มเอ้ยบักเปิ้ลเอ้ยบักแอปส้มก็ บักเปิ้ลบักแอปส้มเอ้ย บักส้มก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนๆก็ ไปก่อนละกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย